โอเค คราวที่แล้วอ่ะเราทำแพทริกไปแล้ว คราวนี้เรามาทำ spongebob กันบ้าง ฟองน้ำมาอยู่ในไฟลัมโพลิฟอราแล้วก็แบ่งเป็น สี่ คลาสใหญ่ๆ โดยคลาสที่มีความหลากหลายมากที่สุดอ่ะคือ Demospongiae ซึ่งมีมากถึง แปดพันแปดร้อย ชนิด ฟองน้ำอ่ะถือเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เก่าแก่มากที่สุดชนิดหนึ่ง คืออาจจะมีมานานถึง แปดร้อยเก้าสิบ ล้านปี ด้วยเหตุเนี้ยตัวมันก็เลย basic มาก ต่างจากสัตว์ generation หลังๆ ที่มีความซับซ้อนขึ้นมา ถ้าถามว่า basic แค่ไหน ก็อยากให้ไปเทียบกับสัตว์ที่เราเคยทำตอนก่อนๆอ่ะ อย่างหอยหรือปลาดาว เพราะว่าอย่างพวกนั้นน่ะก็ยังมีปมประสาทหรืออวัยวะต่างๆใช่ปะ แต่ฟองน้ำเนี่ยไม่มีอะไรเลย อวัยวะก็ไม่มี เนื้อเยื่อก็ไม่มีด้วยซ้ำ ซึ่งคือหลายคนก็แอบงงว่าแล้วร่างกายมันทำงานยังไงวะ ถ้ามันไม่มีอะไรเลย คือฟองน้ำอ่ะมันจะใช้เซลล์ในการ run ร่างกาย โดยที่เซลล์แต่ละเซลล์ทำหน้าที่ต่างกัน เช่นเซลล์ pinacocyte จะมีหน้าที่ฟอร์มเป็นผิวด้านนอกของฟองน้ำ และยึดเกาะกับพื้นผิวต่างๆ เซลล์ sclerocyte จะมีหน้าที่สร้าง spicule ที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานของฟองน้ำ โดย spicule จะสามารถฟอร์มตัวออกมาได้หลายหน้าตา หลาย texture มาก แข็งก็ได้ นิ่มก็ได้ เซลล์ choanocyte จะอยู่ด้านในตัวฟองน้ำ จุดเด่นของมันน่ะคือมันจะมี flagella ที่ขยับได้ flagella เนี่ยก็จะโบกไปโบกมาทำให้เกิดกระแสน้ำ ซึ่งก็จะพัดอาหารเข้ามาผ่านตัวมัน จากนั้นอาหารที่อยู่ในน้ำก็จะถูกย่อยและดูดซึมโดยเซลล์ที่เรียกว่า archaeocyte ก่อนที่จะถูกลำเลียงไปให้เซลล์อื่นๆ ยังไงก็ตามเซลล์ archaeocyte เนี่ยไม่ได้ทำได้แค่ย่อยอย่างเดียว เพราะว่ามันสามารถแปลงร่างได้ โดยมันจะสามารถแปลงร่างเป็นเซลล์อะไรก็ได้ที่เราบอกมาก่อนหน้านี้ ขึ้นอยู่กับว่าฟองน้ำต้องการอะไร การที่ฟองน้ำใช้แค่เซลล์ในการทำงานร่วมกันแบบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่าฟองน้ำผ่านเกณฑ์การเป็นสัตว์มาแค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าเซลล์แต่ละเซลล์ที่มาทำงานร่วมกัน บางทีก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นอิสระต่อกัน อันที่จริงอ่ะเซลล์หลายเซลล์ของฟองน้ำสามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจชอบ ส่วนถ้าเป็นเรื่องการสืบพันธุ์อ่ะฟองน้ำส่วนมากจะเป็น hermaphrodite คือมีทั้งเพศชายและหญิงในตัวเดียว วิธีสืบพันธุ์ของมันอ่ะหลักๆ คือมันจะใช้สเปิร์มกับไข่นี่แหละ แต่สเปิร์มกับไข่จะถูกผลิตมาจากเซลล์เลย ไม่ใช่อวัยวะสืบพันธุ์ พอสเปิร์มถูกปล่อยไปในน้ำมันก็จะว่ายไปหาไข่ในตัวฟองน้ำอีกตัว แล้วผสมกันจนกลายเป็นลาวาหรือลูกฟองน้ำ โดยลูกฟองน้ำอ่ะจะหน้าตาเหมือนลูกบอลที่มีหางว่ายน้ำได้ แถมมีตาด้วยจับความมืดความสว่างได้ จากนั้นลูกฟองน้ำก็จะว่ายไปหาที่ที่มันฝังตัวได้ แล้วก็เติบโตจนกลายเป็นฟองน้ำในที่สุด แต่นอกจากวิธีนี้ฟองน้ำก็ยังสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้ด้วย คือถ้าตัวมันแตกออกมาหรือหลุดออกมา ส่วนที่หลุดออกมาจะสามารถงอกออกมาเป็นฟองน้ำตัวใหม่ได้ อันที่จริงอ่ะฟองน้ำบางสายพันธุ์สามารถงอกออกมาใหม่ได้หมด แม้จะเหลือแค่เซลล์เดียว ส่วนวิธีสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมที่มันอยู่เริ่มแย่ เช่นอุณหภูมิน้ำลดลง ฟองน้ำบางชนิดจะสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า gemmule ได้ โดย gemmule เนี่ยจะเป็นกลุ่มก้อนของเซลล์ที่แยกออกมาเป็นเอกเทศจากตัวเดิม แล้วเซลล์ที่อยู่ใน gemmule ก็คือเซลล์ archaeocyte ที่สามารถแปลงเป็นเซลล์อะไรก็ได้นั่นแหละ ทีเนี้ย gemmule ก็จะอยู่นิ่งๆของมัน จนสถานการณ์เริ่มดีขึ้น แล้วค่อยแปลงร่างเป็นฟองน้ำตัวใหม่ หรือไม่ก็จะเข้าไปยึดร่างของมันที่ตายไปแล้ว ทีเนี้ยถ้ามาถึงเรื่องการกิน วิธีกินอาหารของฟองน้ำส่วนมากอ่ะคือการเป็น filter feeder คือมันจะพัดอาหารที่อยู่ในน้ำเช่นแพลงก์ตอนมาผ่านตัวมัน เพื่อย่อยและดูดซึมโดยเซลล์ แต่ฟองน้ำบางชนิดที่อยู่ในที่ที่ขาดแคลนแหล่งอาหาร เช่นใต้ทะเลลึก ก็มีที่กินสัตว์อื่นเหมือนกัน เช่นฟองน้ำปิงปอง tree มันจะสร้าง spicule หน้าตาเหมือนตะขอ ยื่นออกมานอกตัว เพราะสัตว์น้ำเล็กๆมาติด มันก็จะย่อยสัตว์ตัวนั้น แต่ว่าประเด็นสุดท้ายที่เราว่าเป็นแง่มุมที่น่าสนใจที่สุดของฟองน้ำเลยคือมันอาจจะเป็นบรรพบุรุษของสัตว์ทุกชนิดบนโลกก็ได้ ทั้งนี้เราใช้คำว่าสัตว์นะ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ถ้าพูดถึงบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอ่ะ อันนี้ต้องย้อนกลับไปไกลมาก เดี๋ยววันหลังเราค่อยพูดถึง คือถ้าเราลองไปดูเซลล์ choanocyte ในฟองน้ำอ่ะ เราจะเห็นว่าหน้าตามันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่า choanoflagellate จุดสังเกตที่ว่า choanocyte กับ choanoflagellate เหมือนกัน เป็นการสนับสนุนสมมติฐานที่ว่าต้นกำเนิดของสัตว์ทั้งหมด อาจจะเกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่าง choanoflagellate มาจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วทำงานร่วมกัน และเริ่มวิวัฒนาการจนแต่ละเซลล์มีหน้าที่เฉพาะแตกต่างกันไป ซึ่งก็แปลว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่สิ่งมีชีวิต ไม่ได้มีเซลล์เดียวอีกต่อไป แต่มีหลายเซลล์ที่ทำงานร่วมกัน ตามสมมติฐานเนี่ยฟองน้ำจะเป็นหนึ่งในสัตว์ตัวแรกๆที่เราเห็นจุดเปลี่ยนผ่านนี้ และก็เป็นไปได้ว่ามันเป็นบรรพบุรุษของสัตว์ทั้งหมดบนโลก รวมทั้งเราด้วย เอาล่ะก่อนจากกัน ตอนนี้พูดมีรายการใหม่แล้วนะ คือพูดกันเองพอดแคสต์ซึ่งเป็นพอดแคสต์ Exclusive สำหรับ member และ Supporter พอดแคสต์เนี้ยจะต่างจากพอดแคสต์ทั่วไปตรงที่ว่าไม่มีแขกรับเชิญ แต่เราจะพูดกันเองในเรื่องที่เรากำลังสนใจอยู่ในตอนนั้น ถ้าใครอยากฟังพูดกันเองพอดแคสต์หรืออยากสนับสนุนพูดก็มาเป็น member กับ Supporter ได้นะ